นี่ก็จะเป็นฝั่งที่เราวางคาดให้กับคุณพ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของคาดครับ การทำงานของคาดครับ เนียนกิ๊บครับ ตัวนี้ขาเราตัดให้ตามใบ22นิ้วเลยนะครับพวกขานะครับ ถ้าลูกค้าใช้ใบ24ผมก็จะตัดขาตามใบ24นิ้วถ้าลูกค้าใช้ ใบผาน26เราก็จะตัดขาตามใบ26นิ้วซึ่งการตัดขา มีผลกับการกดของคาดนี่ฝั่งนี้วางคาด ฝั่งนี้ไม่ได้วางคาดเห็นไหมครับ วางคาดเนี่ยก็คือดินมันจะเรียบเสมอเลย ตัวนี้ก็เป็นคาดอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดกับรถรุ่นไหนเราก็ทำตามรถรุ่นนั้นครับ ความยาวก็ทำให้ตามตัวรถซึ่งมันจะไม่เกะกะครับ ไม่ได้ยื่นซ้ายยื่นขวาโผล่หน้าโผล่หลังนะครับ ครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถครับวันนี้ก็มาจัดส่งคาดติดผานพวนครับคุณพ่อหำนะครับอยู่ที่บ้านสะแคนตำบลลาดพัฒนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับตัวนี้ก็ติดกับรถไถคูโบต้า L3608 ครับตัวคาดก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งติดกับตัวโครงผานตัวนี้ได้เลยนะครับรหัสโครงผานลูกค้าบางท่านดูไม่เป็นนะครับว่า ดูตรงไหนนี่ครับเห็นไหมครับจะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ครับ 226E นะครับสติกเกอร์ก็จะขาด ฝั่งนี้ก็เต็มนะสติกเกอร์เนี่ย เห็นไหมครับนี่ DH 226E นะครับ 226E หมายความว่ายังไง 22 ก็หมายความว่าใบ 22 นิ้วครับส่วน 6E ก็ผาน 6 ใบครับผาน 6 ลูกนะครับหรือผาน 6 จานนะครับก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับสำหรับตัวนี้การติดตั้งผาน 5 กับผาน 6 ความแตกต่างกันก็คือผาน 5 เราจะไม่ได้ย้ายราวตัวนี้ครับราวขาเขี่ยเพราะมันจะไม่ติดหัวน็อตนะครับเพราะว่าผาน 5 เนี่ยผานมันน้อยนะครับผานมันน้อยขาเขี่ยมันจะกว้างนะครับแต่ผาน 6 มันจะติดเพราะว่า ราวขาเขี่ยเนี่ยมันเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าผานเพิ่ม1ลูกนะครับมันก็จะติดขาเขี่ยตรงนี้ครับนี่ ลูกค้าที่จะติดตั้ง คาดของอู่ผมนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างติดกับผาน 6 ใบ 22 นิ้วต้องได้ย้ายราวตัวนี้ครับนี่ ปกติแล้วของคุณพ่อนี่จะอยู่ด้านบนนะครับซึ่งถามว่าย้ายราวมันมีผลอะไรไหมครับคือผมว่าไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวราวเนี่ยมันจะเป็นตัวขาเขี่ยดินครับนี่ ปกติแล้วตัวขาเขี่ยตัวนี้มีหน้าที่ก็คือเขี่ยดินออกจากหน้าผาเห็นไหมครับนี่ตัวนี้คุณพ่อก็ตั้งค่อนข้างที่จะห่างอยู่นะครับถ้าตั้งห่างมันก็จะเขี่ยไม่ออกแบบนี้นะครับนี่มันก็จะติดกับหน้าผานแบบนี้ตัวนี้ก็ผมก็ได้ทำการขยับนิดหน่อยนะครับขยับเข้าไปอีกเพื่อจะให้มันใกล้เข้าไปอีกนะครับนี่ตัวนี้ก็คือ ย้ายราวขาเขี่ยตัวนี้ครับนี่ปกติเหล็กตัวนี้จะอยู่ด้านบนเหล็กของตัวโครงผานตัวนี้นะครับเราจะมีน็อตอยู่3ตัวก็คือ1นะครับ แล้วก็2แล้วก็3ตัวนู้นครับไม่ใช่น็อตตัวนี้นะไม่ใช่น็อตขาเขี่ยที่เป็น2ตัวนี้นะมันจะเป็นน็อตยึดราวอยู่3ตัวถอดออกครับถอดออกแล้วก็ย้ายตัวนี้ครับย้ายเหล็กตัวนี้ครับนี่ลงด้านล่างนะครับแบบนี้ร้อยน็อตขึ้นมาใส่ตำแหน่งเดิมนะครับจากนั้นก็ตัวขาคาดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันหลบไปเลยนะครับนี่ เฉพาะผาน22นะครับผาน22นะถ้าเป็นผานของ24นิ้วเนี่ยโครงผานมันยาวขึ้นครับมันจะไม่ติดขาเขี่ยนะมันจะไม่ติดขาเขี่ย ถามว่าทำไมช่างไม่ทำให้เหล็กมันเล็กลงเพื่อจะไม่ต้องย้ายนะครับถ้าเหล็กเล็กลง ความแข็งแรงมันก็จะน้อยลงไปอีกนะครับตัวนี้เหล็กหน้าใหญ่ความแข็งแรงก็จะดีแค่เรามาขยับราวตัวนี้เฉยๆเนี่ยก็คือติดตั้งได้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นประกับล็อกแบบนี้ครับนี่ กับล็อกแบบนี้ร้อยน็อตขึ้นมาด้านบนก็ขันน็อตล็อกได้เลย นี่ครับตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จฝั่งนี้นะครับก็ให้เล็งตำแหน่งฝั่งขวาเนี่ยให้อยู่ในแนวขอบยางล้อรถด้านนอก แบบนี้ครับจากนั้นก็ขันน็อตล็อก ร้อยน็อตขึ้นมาขันน็อตล็อกได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับนี่ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับการใช้งานก็การติดตั้งก็มีแค่นี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับก็จะได้ทดลองให้ดูครับนี่ พื้นที่ตัวนี้คุณพ่อไถไปก่อน ที่ยังไม่ได้วางคาดลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับก้อนไถก็จะก้อนใหญ่ แบบนี้ครับ คาดมันจะเหมาะสำหรับการไถเปิดรอบ2นะครับ รอบแรก วางคาดได้ครับแต่ว่าจะไม่แตกเพราะว่าบางทีจะมีหญ้าพวกหญ้าหวายก้อนดินมันจะแข็งครับแต่ตอนนี้ก็คือคุณพ่อไถไปรอบแรกแล้วนะครับรอบ2แกก็ยังมาไถอีกรอบ3เป็นบอครับถึงจะหว่าน รอบ3แกถึงจะหว่านอันนี้ไถรอบ2นะ รอบ2แกก็จะวางคาดไปเลยครับรอบ3ผมรับประกันว่าถ้าวางคาดอีกพื้นที่เท่ากันเลยนะครับสวยมากครับ ตัวนี้หรือใครจะวางคาดตั้งแต่รอบ2หว่านรอบ2ได้เลยนะไม่ได้เกี่ยวว่าจะไถกี่รอบหรือบางท่าน ดินถ้าเป็นดินทรายก็ บางท่านก็ไถวางคาดหว่านตั้งแต่รอบแรกเลยถ้าหญ้าไม่เยอะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะ เคยทำเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวช่างเขาทดลองไถให้ดูครับตัวนี้ไม่ได้วางคาดก็จะพับขึ้นแบบนี้นะครับน้ำหนักก็คำนวณให้ตามตัวรถครับรถเล็ก36แรง40แรงน้ำหนักอยู่แค่45กิโลตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งโครงสร้างแข็งแรงครับด้านล่างก็ดามให้ ครับ ผมพาไปดูตั้งแต่รอบแรกที่เขาไถเลยนะครับมันจะมีรอยที่ไถไม่ได้วางคาดเอาไว้อยู่ อันนี้คือไม่ได้วางคาดนะก็จะไถได้นะครับไถได้ปกติไม่ได้วางคาดนะ ก็จะไถแบบนี้ได้เลย นี่อันนี้คือไม่ได้วางคาดแล้วก็ดินก็จะปล่อยออกมาปกติครับน้ำหนักผานก็จะเพิ่มขึ้น45กิโล ไม่ต้องเอาเวทไม่ต้องเอาพวกเสาพวกหินพวกไม้ไปถ่วงครับจะเป็นตัวคาดนี่แหละถ่วงด้านหลังไปเลยนะครับ45กิโลซึ่งไม่หนักเกิน ตามกำลังรถที่รับได้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งที่เราวางคาดให้กับคุณพ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของคาดครับ การทำงานของคาดครับ เนียนกิ๊บครับ ตัวนี้ขาเราตัดให้ตามใบ22นิ้วเลยนะครับพวกขานะครับ ถ้าลูกค้าใช้ใบ24ผมก็จะตัดขาตามใบ24นิ้วถ้าลูกค้าใช้ ใบผาน26เราก็จะตัดขาตามใบ26นิ้วซึ่งการตัดขา มีผลกับการกดของคาดนี่ฝั่งนี้วางคาด ฝั่งนี้ไม่ได้วางคาดเห็นไหมครับ วางคาดเนี่ยก็คือดินมันจะเรียบเสมอเลย ตัวนี้ก็เป็นคาดอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดกับรถรุ่นไหนเราก็ทำตามรถรุ่นนั้นครับ ความยาวก็ทำให้ตามตัวรถซึ่งมันจะไม่เกะกะครับ ไม่ได้ยื่นซ้ายยื่นขวาโผล่หน้าโผล่หลังนะครับ คุณพ่อก็ติดตามผมใน YouTube ครับเห็น การรีวิวการใช้งานค่อนข้างหลายจังหวัดรีวิวเป็นพันครับคุณพ่อก็สนใจอยากจะได้มาลองดูว่าเอ๊ะของช่างเอ็มเนี่ยเอามาติดแล้วจะเป็นยังไงครับ บอกได้เลยนี่ครับ นี่ครับว่างขาดกับว่าว่างขาด เป็นยังไงพ่อ คุณพ่อบอกว่าคือแตกต่างกันอยู่เนาะครับนี่
ต่างกันหลาย หญ้าเฮาหัวหญ้าเฮาก็แตก
หัวหญ้าก็แตกเพราะว่า
หัวหญ้าแตกเพราะหญ้ามันสิได้ตายถูกแดด
หญ้าก็สิตายถึกแดดเวลา เราไถแบบนี้คือหญ้ามันจะขึ้นมาด้านบนครับนี่เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ว่าพวกหญ้าพวกอะไรที่มันขึ้นมาแล้วก็ ทิ้งตากแดดประมาณ2 วันเนี่ย ผมว่าไม่เหลือครับนี่ พวกหญ้าพวกอะไรขึ้นมาหมดเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ การวางคาดก็จะเป็นแบบนี้ครับอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามถ้าไม่ไกลมากทีมงานก็ไปจัดส่งให้ได้นะครับแต่ช่วงนี้ครับเมษา พฤษภานะครับมิถุนายนก็คือ ช่วงลงนาปีอีสานนะครับทีมงานก็ เร่งผลิตให้เต็มระบบครับ ไม่มีวันได้หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบ2ที่ช่างเขาไถนะครับ ตัวนี้ตัวคาดนะครับ สเปคของโครงผานมีผลนะครับ มีผลกับตัวคาดนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่เราจะไปติดตั้งนะครับ หรือจะเป็นตัวคาดที่เราจะไปติดตั้งกับผานเนี่ยหนึ่งครับ ช่างต้องดูในส่วนของดออิ่งการผลิตนะครับว่า L40 ผานตัวนี้นะผาน 5 ผาน 6 นะครับใบ 22 นิ้ว หรือจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ ซึ่งใบผานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับ ด้านหลังที่เราวางคาดมาครับ ยกขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ ซึ่งตัวคาดจะไม่ได้ห่างออกจากผานเยอะนะครับ นี่จะห่างพอประมาณครับ พอแล้ว ฝากเอาไว้ด้วยครับ อู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ